เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้น ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆให้ท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้ครับ คันนี้เป็น Toyota Soluna ครับ รถปี เก้าเจ็ด รุ่นนี้อึดทนครับ ระบบไม่ซับซ้อนดูแลง่าย ไม่จุกจิกครับ ทางไกลได้ทั่วไทยครับ ข้ามภาคข้ามจังหวัดสบาย เครื่องดีเกียร์ดีด้วยนะครับ แอร์หนาวๆ พร้อมใช้งานได้เลยครับ สีสันยังสวยครับ ก็อาจจะมีตำหนิบ้างตามการใช้งาน เครื่อง ห้า เอ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี ครับ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี เกียร์ออโต้ ช่วงล่างยังดี เลี้ยวซ้ายขวาไม่ดัง แอร์เย็นเจี๊ยบ เครื่องเสียงมีฟังครับ ใช้งานน้ำมันล้วนๆ เครื่องสดๆเลย พร้อมใช้ กระจกไฟฟ้าครับ ภายในสวยสะอาด วิ่งทางไกลได้สบาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ วิ่งทางไกลได้แน่นอน ภาษี หกเจ็ด ครับ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตาม กดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ มาชี้เป้ารถสวยๆ เลือกซื้อเลือกใช้ประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ เปิดมาที่ราคา สามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ราคามอไซค์กันแดดกันฝน ขับทางไกลข้ามภาคข้ามจังหวัดได้สบายเลยนะครับ ภายในเบาะหนัง เกียร์ออโต้ กระจกไฟฟ้า คู่หน้าครับ คู่หลังเป็นมือหมุน เล่มเอกสารครบโอนครับ สนใจติดต่อเจ้าของได้เลย เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยครับ ทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลาง ไม่ใช่เจ้าของ ไม่ใช่นายหน้า พิกัดดูรถอยู่หนองจอกนะครับ ติดต่อนัดหมายกับเจ้าของก่อนออกเดินทางครับ ได้ไม่คาดกัน พวงมาลัยมีแอร์แบ็กด้วย สามหมื่นเก้าพัน บาท ราคามอไซค์ สนใจก็สายตรงถึงผู้ขายได้เลย สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ